ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติ Super Sonic Fleetway ที่เป็น Super Sonic ตัวหนึ่ง ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะฮะเขาคือคนละคนกับโซนิกสีน้ำเงิน แล้วก็ Super Sonic นั่นเองครับ Sonic Fleetway เขาได้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Fleetway Super Sonic ใน comic นะฮะ ด้วยพลังอันโกรธแค้นของโซนิกแล้วก็ระเบิดพลังกลายเป็น Super Sonic Fleetway แล้วก็ พุ่งจะไปทำร้ายสัตว์แต่ดีนะที่เทลมาห้ามไว้ก่อนไม่งั้น dark กว่านี้แน่ แล้วเขาก็รู้วิธีการใช้ Super Sonic Fleetway แต่ก็ต้องแลกมากับ ความไร้สติ แต่มีครั้งหนึ่ง ที่โซนิกได้เผลอร่วงลงไปในหลุมแห่ง Chaos Emerald แถมมี Master Chaos Emerald อยู่ โอ้โห แค่ Chaos ปกติก็ทำให้ Super Sonic Fleetway เป็นขนาดนี้แล้ว ถ้า Master Emerald จะขนาดไหนฮะ โซนิกได้ไปแตะเข้ากับ Master Emerald จัง ๆ เลยฮะ ซึ่งฉากนี้ก็มีอยู่ในเกม Friday Night Funkin' ด้วยนะฮะ แล้วเขาก็ จะไปปิดชีพเอมี่แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ แต่พอโซนิกกลับร่างมาปุ๊บ เขาก็คิดว่าเอมี่ได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาก็เลยเนรเทศตัวเองไปอยู่ที่ ที่ที่ตกต่ำที่สุดอย่าง Underground แต่ว่าสถานการณ์ก็บีบบังคับให้เขาใช้ Super Sonic Fleetway ครั้งหนึ่ง ซึ่ง Super Sonic Fleetway เนี่ย เขาก็รู้ว่าเอมี่ยังไม่ตายก็เลยไปหาเอมี่ แต่ว่า เอมี่ได้เตรียมแผนไว้แล้ว เขาก็ดูด Super Sonic Fleetway กับโซนิกอะแยกออกจากกันเป็นคนละคนกันเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุด ก็เป็นได้นะฮะ บ๊ายบาย